ขวาเนี่ยครับ คุณบัญชาเขาทำอะไรครับเดี๋ยวคุณเลขาทบทวนเขาหน่อย
ได้ครับ
ตรงไหนบ้างครับ
สองหลังด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านหลัง
อืม
มีแค่สี่หลังก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เชิญเชิญครับเชิญดูข้างในได้เลย
ครับ
ครบดีไหมครับที่นี่
ก็ดูดีนะครับ แล้วเบื้องต้น เรามอบให้สี่บ้านแล้วตระกูลที่เหลือที่เราจะมอบให้ต่อครับ
ก็ดูความ active ครับ
อันนี้มีเกณฑ์การมอบให้ยังไงไหมครับหรือว่า
ดูความ
แล้วแต่
ขยันของ ที เอสครับเอา ที เอสเป็นหลักเลยครับตัดสินใจได้เลย
อ๋อได้ครับ
คุณบัญชาคุณพลาดอีกแล้วนะ
ขอโทษครับท่าน
สถานที่เป็นไงบ้างครับ
ก็ ถ้าเป็นตระกูลทั่วไปที่มอบให้ก็โอเคครับแต่ว่า มีสถานที่หนึ่งที่อยากจะนำเสนอเหมือนกันครับเพราะว่า ดูแล้วน่าจะเหมาะกับ ที่เป็นตระกูล ใหญ่ๆหน่อยครับอะไรประมาณนั้นครับ
อืม
ไอ้ตรงบริเวณแถวๆบ้านน้ำอะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวน่าจะต้อง
อันนี้อาจจะเป็นพวก เรียกว่าตระกูลทุกตระกูลนะครับที่ active กันครับส่วนตรงนั้นอาจจะเป็น ตระกูลที่เป็น สี่ผู้ครองอาณาเขตทั้งสี่อะครับ
พวกเขาไม่ฟังงานเหรอครับ
มาเดินมาตรงนี้เลยครับ
อืมให้พวกรายงานให้ผมฟังหน่อยที่คุณพูดกับผมเมื่อกี้
ฝากพูดเรื่อง บ้านตระกูลหนะครับ ที่เราเข้าใจ ฉบาเชิญเลยครับ เจ้าหน้าที่ชบาอยู่ไหมครับ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวแล้วก็ไม่ฟังงาน ทำงานกันยังไงครับเนี่ย เชิญต่อเลยครับ เสียเวลาจริง
ก็ ถ้าเป็นตรงนี้จะเป็นตระกูลที่แบบเป็นตระกูลที่ มอบให้ทั่วไปก็คือตระกูลที่ active นะครับ แต่ที่คิดว่าถ้าเป็นตระกูลที่เป็นเจ้าของสี่อาณาเขต อาจจะให้อยู่ตรงบริเวณบ้านน้ำอะไรประมาณนั้นครับ
ๆอืม
เฉพาะสี่ตระกูลเท่านั้น ซึ่งมันจะน่าจะดูเป็นพื้นที่ที่ดูดีกว่าอะไรประมาณนั้นครับ
ให้หัวหน้าแต่ละตระกูล เข้าถึงเว็บไซต์ได้หรือยังครับ
อ๋อเบื้องต้นแล้วครับก็
ให้เขาใส่อะไรเรียบร้อย
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีตามผลอีกทีครับพอดี ช่วงนี้น่าจะมีเรื่องที่ต้องเคลียร์อะไรนิดหน่อยให้มันจบตรงนี้ก่อนแล้วก็ เหมือนจะได้ feedback กลับมาด้วยว่าไอ้ส่วนของเรื่องของการที่จะทำ เรื่องการอุ้มเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ คุณเลขาโชว์ให้ดูนะครับ เรื่องมันสักคนหนึ่งสี่คนเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
คุณเลขาจัดการเลยครับ อืม ชุดนี้ไม่น่าเหมาะนะครับ เอาเป็นผู้ชายก็ได้ครับ เนี่ยครับก็เดี๋ยว อุ๊ย ลองแจกตัวอย่างไว้สักตระกูลละห่อก็ได้ครับ
อ๋อได้เลยครับ เดี๋ยวไงติดต่อผ่านเลขาอีกทีครับ
ได้ครับ โอเคให้ลอง หลายๆหลายๆคนน่าจะ รีบปรับตัวรีบ
แต่ไอ้ตรงส่วนนั้นเดี๋ยวดำเนินการให้ครับในเรื่องของ นำแต่ละตระกูลมาช่วยกัน ดูแลเรื่องนี้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เลขาแจกจ่ายให้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวจากนั้นผมไปทำงานต่อให้ครับ
โอเค
มีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวน่าจะเป็น รีบให้เขาเข้าถึงเว็บไซต์แล้วก็ อัปโหลดอะไรเรียบร้อยข้อมูลของแก๊งตระกูล
ได้ครับเดี๋ยวตามให้อีกทีครับเพราะว่าล่าสุดประกาศไปแล้วให้ดำเนินการให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ครับ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ชาแซมมาเดี๋ยวจะให้ตามอีกรอบครับ
ได้ครับเดี๋ยว
ก็ ครับวันนี้
ขอตัวก่อนครับ
ท่านครับผม ท่านจะบินกลับเลยหรือเปล่าครับหรือว่าไง หรือว่าเรื่องอ๋ออีกเรื่องนะครับโทษทีครับ เรื่องของตระกูลล่าสุดที่ให้ไปดำเนินการเกี่ยวกับไอดอลร้อยยี่สิบเอ็ด ให้ผมจัดการต่อตามสมควรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ๋อ
จนกว่าเขาจะ
อ๋อ
ไม่มีของที่จะปั๊ม ไม่มีของที่จะเล่น
อืม
แล้วก็
ใช่ครับ
ต้องทำในสิ่งที่ควรทำ จะเอาสักศพไหมครับ
ก็
ตระกูลละศพ
ได้ครับ
งั้นก็อย่าดำเนินการให้ครับเบื้องต้น
ได้ครับ
จะให้ จัด ขบวนไปส่งที่สนามบินหรือว่ายังไงไหมครับ
อืม เดี๋ยวผมกลับไปเท้าก่อนวันนี้
อ๋อได้เลยครับ
ไป ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ไปขึ้นรถเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาไปส่งที่เทียครับ
กลับเพนท์เฮาส์
ไปส่งได้เลยครับผมขอตัวก่อน
ครับขอบคุณครับ
ครับ